หวัดดีน้องทิพย์
จ้าสวัสดีจ้าพ่อ
อืมเวลาไปอยู่ไสก็ลูก
มาหนองคายหลายมื้อแล้วพ่อ
โอ้ อัน
มาเบิ่งแม่ใหญ่เลาบ่มีแรง
โอ้อันผู้อันเพิ่นเอาอัน
จ้าผู้เพิ่นเอาควายให้
เอาควายกับอันรถให้อันบ่ลูก
จ้า
โอ้เอางวดที่แล้วนี่พ่อก็คิดในใจอยู่เด้
จ้า
ว่าอีหลานี่คือสิบ่ได้ดอกติว่าซั่นเพราะว่ามันได้โชคใหญ่ได้รถได้ควายแล้วเด้
จ้า หนูก็คิดว่าซั่นล่ะพ่อเพิ่นเอาให้แล้วก็เลยบ่อันนั้น
เออ เออนั่นแหละว่าโอ้
คันที่แม่เลาบ่อั่นโทรมาว่าอั่น เลาท้องสุคุณน่ะหนูก็คิดว่าสิบ่เอาหยังล่ะคิดว่าสินำเลขตัวเก่า14
เออ โอ้ยังมัก14อยู่คือเก่าหั่นบ่ลูก
หนูสิซื้อลัดได้อยู่ก่อน1415
อืมตัวเก่าติ
จ้าตัวเก่าหนูมักอยู่
อืม เออเพราะว่าได้ไปจับฉลากว่าติ
จ้า
อืม นั่นมันตรงกับเลขที่บ้านพร้อมบัดนี้
หนูก็อันนั้นได้อยู่เอาลอตเตอรี่ไว้สองใบ
โอ้มันซื้อตามไว้อันเก่าไว้อืม
14 จ้าตามไว้ซื่อๆ
อืมก็ดีคือกันนะเนาะเราได้ตามไว้เพราะว่าเกิดมันเป็นอันเก่าอืม
จ้า
อันอีหล่ามันมาอยู่อั่นหนองคายนี่ฝันอิหยังบ่ลูก
แต่จังว่าฝันไอ้เมียว่าทองสุดคุ้นนั่นแหละพ่อ
โอ้
ทองสุดคุ้นนี่หยังจังไปว่า543 543ทองสุดคุ้นหนูก็บ่เคยทองจักเทื่อเนี่ยแนวนี้ว่า
โอ้ โอ้เพิ่น
ทองจักแม่ทองนี่ว่าซั่นแล้วว่า
เอ อ อืม
ทองเลย543 543ล่ะแม่นแล้วหั่นว่าซั่นแล้วว่า
เออ อุ๊ย
หนูก็เลยบ่เถียงเลาดอกหนูก็เลยว่าเออทองก็ทองหนูก็ทองบ่เป็นหนูก็สิหัดทองนำแม่แล้วว่า
เออ
เอาทองอะมันได้เด้อล่ะ543 543หมดแล้วว่ะ
โอ้
เราทองเราก็อั่นเขียนให้เลยได้อพ่อ
หาสิ เออ
เอาปากกาสีเมื่อกี้สีแดงเขียนเลย543แล้วว่ะ
โอ้เอาปากกาเขียนให้อีก
จ้ะ
ว้าตัว
543 543
อืม
ไปทองสูตรคูณเท่านั้นล่ะพอฟันหน่อยๆแม่ใหญ่เลยเอิ้นก่อน
<laughs> เตือนก่อนเลยว่าติอืม
จ้ะ จ้ะแล้วว่าอั่นลาลา เสียงผู้ใดมาเอิ้นหนูว่าซั่นแล้วว่ะ
เออ
หนูก็เลยว่าบ่มีไผเด้อแม่ว่าซั่นดอก เสียงเขาเอิ้นแต่โดนแล้วนางทิพย์นางทิพย์แต่โดนแล้วว่าซั่น
โอ้อันยายเพิ่นได้ยินน่ะ
เออเพิ่นได้ยินแล้วเพิ่นเลยปลุก
ผู้ ผู้เพิ่นบ่สำบายหั่นบ่ลูก
จ้าเพิ่นบ่สำบายหั้นน่ะ
อื ม
หนูเลยเว้าเรื่องอันอีแม่เลามา หาได้บุเราบอกว่าทองสุดคูณซั่นดอกว่าเห็นมาบอกเลขหรือลาซั่นแล้วว่า
อืม อื ม โอ้ อืมมาเพิ่นอันเพิ่นนำมาจากกันพุ่นบ่ลูกมาแต่บ้านอันภูผาม่านติ
แต่สิแม่นติพ่อเราจังมาเอิ้นอยู่นี่
อืม บ่ได้เว้าอิหยังเลยว่าติมาอั่นเอิ้นบอกให้ท่องสูตรคูณอย่างเดียว
บ่มีแต่บ่บอกอันทองสุดคูณล่ะ
อืม บัดอันงวดที่แล้วนี่ล่ะฝันว่าจังไดก็ไปจับสลากอิหยังก็
โอ้เพิ่นให้ไปจับสลากไว้พ่อหนูก็เรียนตั้งว่าบักหลายหนึ่ง
อืม บัดจับสลาก
ก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้17ไว้แล้วก็14ไว้นะพ่อ
เออ
ถ้าเที่ยว1551บ่มี
โอ้115มันนั่นงวดที่แล้วมันก็ดังนี่มันอั้นเด้ลูก
จ้ะ
มันเบิดก่อน
เดี๋ยวนี้ก็ยังบ่มีอยู่
เออแม่นอยู่มันมืดว่างวดนี้ก็อั้นคือกัน เบิดอยู่ไสก็เบิด
หนูไปหาเบิ่งบ่มีเลย17กับ14
อืมแต่ว่าอีหล่านำอยู่คือ17กับ14
จ้ะ
อืมเพราะว่ามันเป็นความฝันตั้งงวดที่แล้วเนาะ
จ้ะหนูก็อั่น
อืม
ฝันแต่งวดที่แล้วหนูเลยอั่นนำเลขตัวเก่าเบิ่งพ่อ
เออ บ่แน่เด้ลูกมันก็อาจสิมาก็ได้
จ้ะ
เพราะว่า เลขตัวเก่าก็งามอยู่เนาะ
อันฟ้าแห้งๆเนาะพ่อเนาะเป็นตาย้านเนาะ
เอิ้น ฝนตกบ่ลูก
จ้ะฝนตกเด้นี่พ่อ
โอ้
ฝนแห้งเด้
อืม
เสียงลม
อั่น อยู่บ้านอิหยังก็ลูกอยู่อั่น ท่าบ่
โอ้บ้านอันบ้านหยังพ่อ ป่าไม้งามนี่ล่ะพ่อ
บ้านป่าไม้งาม
จ้ะ
เอามันอยู่หนองคายบ่ลูกบ้านป่านี่ไม้งาม
อยู่หนองคายเลยพ่อ เพิ่นเอิ้นใหม่เพิ่นตั้งใหม่ป่าไม้งามแต่ก่อนเอิ้นอิหยังลูกแม่ใหญ่ละว่าอยู่
โอ้แต่ก่อนบ่แม่นอันชื่อนี้
บ่แต่ก่อนบ้านสูก บ้านสูกว่าจั่งซี้ล่ะพ่อเอิ้นบ้านสูกว่าจั่งซี้ล่ะ
เออบ่ว่าอัน อยู่อำเภอหยังก็ลูก
พ่อพลพิสัยนี่ล่ะพ่อ
โอ้อยู่อั่นโพนวิสัยพุ่นน่ะมันบ่แม่นอยู่ทางอันพี่อืม
จ้ะ
ป่าไม้งามโพนวิสัยโอ้โอ้จัน
จ้ะ
เลยสังค้อมไปหน่อยหนึงหั่นน่ะ
จักหนูบ่รู้จักหรอกพ่อทางหนูบ่เคยรู้จัก
เออ ว่ามันป่าไม้งามนี่มันเลยสังค้อมไปหน่อยหนึงหั่นล่ะ พ่อก็จำได้ครับคล้ายครับคลาอยู่
ว่า
โอ้ แห่งว่าผู้อันแม่ผู้เพิ่นนั่นนำไปอั่นเพิ่นก็เลยไปท่องสูตรคูณให้ฟังว่าติ
จ้ะ
อืม เพิ่น
ตอนสุกูในฟังโซกพ้องแล้วเพิ่นว่า543 543แม่นบ่
เออเพิ่นเขียนใส่ให้พร้อมบ่ลูก
มาเขียนใส่อันกระด้งแม่ใหญ่ แม่ใหญ่เรากระด้งตากปลาไว้เราก็เขียนใส่กระด้งให้นี่ท่องเอาจังซี่แล้วว่า ดูแล้วเพิ่นกระด้งกระแดงจริงๆดอก
เออ โอ้ ตัวแดงจึ่งครึ่งเลย
เออเราเอาปากกาเมจิกเขียน
อืม
หนูนึกว่าแม่นอีหลีลุกขึ้นมาแม่ใหญ่เอิ้นแล้วหนูไปส่องเบิ่งมีแต่ปลาแห้ง
<laughs> มีแต่ปลาแห้งเต็มถาดติ
จ้า
เออ อืม แต่ว่าตัวมากของอีหลานี่ก็มี1417เนาะ
จ้า 1417แล้วก็
อืม คือตัวมักอืม
1417แม่ใหญ่อันตั้งแต่มาหาเรามื้อที่แรกเราว่าอัน ผู้ฝันว่าพ่อมาหาเราบอกอัน
เออ
แม่เอาเงินให้ตูจ้ะ8,500เด้อล่ะว่าซั่น
เออ
เอาเงินให้อิหยังใหม่ก็ยังให้ไปหลายแล้วหนูว่าจั่งซี้
เออ
เราบอกให้อีหล่า8,500เอาจ้ะ
อืม บัดนี้
หนูซื้อไว้ให้เลานำอยู่ดอก 85ก็เราก็ได้
เออ 8558ติบัดนี้อันอีหลาไปจับฉลากได้เลขอิหยังก่อได้
จ้ะ
ตอนไปจับฉลาก
หนูก็จำบ่ได้แม่พ่อจำได้14ล่ะบ่ลืมจักเที่ย
อืมว่ามันไปตรงกับเลขทับที่บ้านเจ้าของ
จ้ะ
อืมก็เลยจำเอาไว้เลยว่าติ
จ้ะ
อืม แต่ว่าตัวที่เพิ่นนั่น ถ้าแม่มัน หานี่มาให้ทองสูตรคูณนี่เห็นแดงจึ่งครึ่งเลย
จ้ะ
โอ้ อืม
โอ้ย
โอ้เสียงหยังลูก
ไปได้แม่ ลมแม่บอก
เสียงลมติ
จ้ะ
โอ้มันฟ้าฝน
อัดประตูมันลมแรงแม่บอก
เออมันฝนที่ตกทั้งพุ่นบ่ก็เลยอั่น เป็นจั่งซั้น
ปิดประตู
อืม เพราะว่าทั้งอุดรบ่มีฝนไปอยู่ได้ครึ่งเดือนแล้วบ่ลูก น้ำทิพย์ ทิพย์เอ้ย เอาอันคันมันนั่นลมแห้งฝนฟ้าฮ้องกันส่ำนี้เนาะลูกเนาะ เอา FC ครับผมน้องทิพย์เพิ่น ลมแห้งพายุเข้า
ลมมันแห้งลมแห้งหลาย
เออ เออย่านฟ้าว่าซั่นว่าครับ FC ครับผม
แม่นเลยบ่
อืมเอาส่ำนี้เนาะลูกเนาะ
จ้าพ่อ
ครับผมก็น้องทิพย์เนาะครับเนาะพอดีได้มีได้นั่นกับฟ้าวน้องทิพย์เพิ่นก็เลยฟ้าวโทรมาหาพ่อไหวครับพี่ครับผมโทรมาบัดช่วงพ่อไหวขับรถอยู่ยามเว้นก็เลยบ่ได้สัมภาษณ์เพิ่นก็เลยบอกว่า5 โมงแลง ค่อย มีเวลาเดี๋ยวพอสิไปสิโทรหาเนาะครับเนาะนัดเพิ่นเรียบร้อยแล้วก็เลยมาโทรหาเพิ่น FC ครับผมพัดจังหวะ ฝนมาฝน ลมมาฝนมาพอดีครับพี่ครับผม ห้องบึมบั่มบึมบั่มอยู่เนาะครับเนาะตัวเลขของ น้องทิพย์เพิ่นบอกมาเด้อครับเด้อ FC ครับผมก็คือ543 543นี่แม่เพิ่นมาบอกว่า ให้ท่องสูตรคูณเอาไว้นะครับเนาะท่องไว้ให้จำไว้ว่าซั่นว่า543เด้อลูกว่าซั่นว่า543เอาสูตรคูณหยังคือสิท่องแบบนี้ว่าซั่นทางน้องทิพย์ว่ากระท่องแบบนี้มันถูกแล้วลูกว่าซั่นครับ FC ครับผมท่องแบบนี้มันถูกแล้วว่าซั่นว่า บัดนี้บ่มั่นใจว่าซั่น ไปเขียนใส่กระด้ง นะครับเนาะกระด้งที่เพิ่นตากปลาครับ FC ครับผมเอาปลาไปตากกัน แดงจึ้งคืงอยู่ว่าซั่นครับ FC ครับผม543นะครับเนาะ 3ตัว543น้องทิพย์ตื่นขึ้นมาฟ้าวแล่นไปเบิ่งว่าซั่นว่ามันเลขอยู่ในกระด้งมีอีหลีครับ FC ครับผมไปเบิ่งแล้วครับบ่มีเลขดอกมีแต่ปลาว่าซั่นครับ FC ครับ ก็เลยมาตัด2ตัวให้ก็คือมี53มี43นะครับเนาะเอาเป็นหยังไปเขียน53ทั้ง2เทียพุ่นครับ FC ครับ <laughs> ไปเขียน53ทั้ง2เทียพุ่นว่าสิเขียน54ก็สงสัยสิเป็น53นี่บ่จังไดครับบ่ฮู้จักเด้อครับเด้อ FC ครับผม54เด้อครับตัวนึงนะครับเนาะ54ตัวนึงแล้วก็เลขมักเลขชอบเลขที่น้องที่เปิ้นตามมาตั้งงวดที่แล้วคือมี14กับ17ครับ FC ครับ14หั่นเพิ่นไปจับฉลากได้เบอร์14ครับงวดที่ผ่านมาเด้อครับเด้อแล้วก็ไปตรงกับเลขที่บ้านเพิ่น24/14เนาะครับเนาะเพิ่นก็เลยมักเพิ่นก็เลยว่าซื้อตามไว้ครับ FC ครับผมเอาส่วนตัวเลขนะครับเนาะของน้องทิพย์มื้อนี้ครับ FC ครับ ฟันธงโค้งสุดท้ายเลยครับเพราะว่าเที่ยเดียวคลิปน้องทิพย์นี่ฟันเที่ยเดียวนะครับว่าได้เที่ยเดียว บ่มีอีกนะครับ FC ครับผม543นะครับมี53มี43มี54ครับ FC ครับ ส่วนอีกเลขมักเลขชอบคือตามมาตั้งงวดที่แล้วก็คือ14 17ครับ FC ครับผมFC ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อทางช่องเป็นเพียงแค่แนวทางทางช่องเป็นสื่อกลางเท่านั้นครับ FC ครับผมมักกะจัดขัดกับผ่านเนาะครับเนาะมักชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องพ่อไสวพารวยผู้เฒ่าพารวยนะครับ FC ครับผมหากว่า FC โชคดีนะครับเนาะก็คือคิดฮอดน้องทิพย์เนี่ยครับ FC ครับผมพอไหวว่าสิไปหาน้องทิพย์ยามใดกับบุญบ่ฮอดนะครับเนาะก็เลยต้อง รอให้บุญฮอดกันครับ FC ค่อยไปครับ FC ครับผมเอาขอจบคลิปเอาไว้เพียงส่ำนี้ครับ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีมากครับผม